นาวินต้าร์ปลื้มไฮโซน้ำหวานคลอดลูกคนที่3แล้วได้ลูกชายสมใจ ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มนาวินต้าร์และภรรยาสาวน้ำหวาน หลังจากก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังมีน้องให้ลูกสาวน้องลูก้าและน้องโมก้าอีกคน และสุดไฮโซน้ำหวานได้คลอดลูกคนที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะข่าวนี้ทำเอาคุณพ่อนาวินต้าร์ยิ้มแก้มปริหลังจากได้ลูกชายสมใจพร้อมตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องไมกี้โดยน้ำหวานได้โพสต์ภาพแห่งความอบอุ่นของครอบครัวพร้อมระบุข้อความว่าครอบครัวเราเพิ่มเจ้าหนูน้อยมาอีกคนแล้วนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับนะครับไมกี้น้อยของพ่อกับแม่แฮชแท็กแม่ลูกสามพ่อดีใจเหมือนคลอดเองเลยท่ามกลางเหล่าเพื่อนนักแสดงและแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม